สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมโดนัท Channel นะครับวันนี้เรามาเล่น PB ด่าน Head Hunter นะครับผมวันนี้มาสักด่านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ครับอยู่กับผมมิสเตอร์ไอพีนะครับ
ครับผมอยู่กับมิสเตอร์ไอพีด้วยนะครับผมแต่มิสเตอร์ไอพีไม่ได้เล่นนะเขามาอยู่ในช็อกผมแค่นั้นแหละครับผม
มานั่งทำการบ้านครับ
<laughs> โอ้ยกระตุกเล็กน้อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยเสียง Facebook ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฟซผมนะ เฟซพีแน่นอนเลยโอ้โหเฟซพีแล้ว
เป็นวีเฮีย
อะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเขียนกันบ้าน
เฟซพีเฟซพี นะครับผม เราก็มาเล่นกันแบบมันๆนะผมมันๆวันนี้ยาวๆไปแค่คลิปเดียว8 นาทีนี่แหละจบเลยนะครับผม โอ้ย นะปืนไม่ค่อยมีแล้วนะตอนนี้ปืนขี้เกียจเปิดนะฮะ
อ๋อไม่ได้เรียกว่าขี้เกียจเปิดสปอนเซอร์ไม่มีก็บอกเขาไป
ใช่สปอนเซอร์ไม่มีครับผมอยากได้สปอนเซอร์สักคนสองคนครับ
ไม่เป็นไรนะ
จะได้ปะเพอ
ได้แล้วขอเลือกสักคน
โอเคครับแตกไว้หนึ่งหัวครับผม
ใครที่ทำท้ายคลิปไม่เป็นนะฮะตอนท้ายคลิปที่มันจะมีแนะนำ channel ของตัวเอง
เจนนี่ต้องมานี่
ตาม
เจน
โอ้ย
ผมได้นะ
นี่
ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้
ต้องนี่ก็จะ
ใครทำอะไรไม่เป็นก็คอมเมนต์ได้นะผม
ครับผม คอมเมนต์ในคลิปผมนะฮะ
คลิป
อ๋อพี่โดเขา จะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ อ่านก็อ่านเป็นบางครั้ง
บางครั้งบางคราว
ใช่
ได้ครับผม
ทำการบ้านกันนะ
ทำไปเถอะพี่จะอ่านละ พี่เล่นต่อ ผมอันนี้ถึกจังเลย โอเคได้
นั่นเล็งหัว
ไม่ลื่นไม่แหลกแล้วนะวันนี้ผม นะครับ
ลองนั่งอยู่งั้นน่ะ
เฮ้ย เงียบก่อนเงียบก่อน เอาผมโอ้ยยิงหัวโอ้โหโดนลุมหลังนะผม ขออภัยแสงเงียบไปบางครั้งบางตอนนะผม โอ้ย นะไปแล้วเล่นกันดีๆหน่อยทุกคน โอ้ รู้สึกเมื่อกี้มันก็จะลงไปข้างล่างนะ จึ๊บโอเคแตกแล้ว เฮ้ยได้มาหนึ่งตัว
เฮ้ยเน็ตค้างเว้ย
โอเคครับ น้องพีใจเย็นน้องพีปิดไว้ก่อน <coughs> วันนี้มาแบบเงียบๆแล้วแบบกากๆนะวันนี้ผม
ฮะ
อันนี้มากากาครับผมอันนี้ผมไม่ได้เล่นโหด โอ้ยหน้ากากเด้ง
พี่โดม หน้าเงียบๆแต่ฟาดเรียบหมดเลย
หน้ากากเด้ง
โดนเขาฟาด
ฮัลโหล
ไปครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยววันอาทิตย์
<coughs> ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ
วันอาทิตย์
แต่รบกวนนะขออภัยด้วยนะ
ไม่เคยเบื่อนะ
มันเข้าใหม่นะ
ไม่ได้วันไหน
โอ้ยเอ้ยเดินผ่านไปแล้ว เฮ้ยหน้ากากเด้งโอ้โห จะเล่นสเต็ปซะหน่อยเถอะ ตื้อ ช่วย กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่มาแล้ว ขอไปเสียงรบกวนเฟซด้วยนะเรื่องของเวของ ไปครับผม
ทำไมมันดังอยู่นะ
ไปครับผม อันนี้ตาแรกของผมเลยนะเล่นพีบีในตานี้ อันนี้ตาแรกเลย ว้าว
สามตัว
3ตัวนะ What the figure เอ้ยเราต้องไม่แพ้ ว้าวระเบิด โอ้โหเรา18เลยอะ ด่านนี้มันจะมีรัศมีไกลกว่าเดิมนะครับ ยิงตัวหน้าโดนตัวหลังอีกแล้ว โอเคครับ โอ้ กดทีละเม็ดนะครับเวลาเล่นนะครับแนะนำปืนนะเวลาเล่นก็เลยกดทีละเม็ดนะครับเนี่ยกดทีละเม็ดทีละเม็ดแบบกดรัวๆนะอย่ากดช้านะกดช้าแล้วก็เสียเปรียบเขานะ รู้สึกว่าเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างบน อากาศแดง อ่ะ โอเคครับ นี่ได้ยินเสียงเท้า ว้าวว้าวระเบิด ขอไปเสียงซอกๆด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้เงียบก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ย โอ้โหมันอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยโอเคตายครับ ดีมาก ทำไมมันวับได้วะ เอ้ยดูดิ
ฮัลโหลเมื่อกี้เน็ตค้าง
ดูดิ
ได้ยินป่ะ
ดูดิได้ยินเงียบกัน
โอเค
ครับผมตอนนี้เราก็เสมอมันแล้วนะโอเค มันวาร์ปได้อ่ะโหโคตรโกง
ตีหลังอย่างเดียวเลยตีหลังอย่างเดียว
ไปครับผม
สายเกย์สายเกย์
ต้องพี่แป๊บนึงพี่ขอใช้สมาธิเล่น
สายเหลืองสายเหลือง
โอเคตายครับผม ไม่โดนนะ ผม เอ้ย แย่งกันเต็มเลยโถ โอ้วาร์ปอีกแล้วใครแหลกอ่ะมันแหลกเนี่ย โอ้ย วันนี้มาแบบคิดล้วนๆนะอย่าไม่ขี้เกียจใช้อักวันนี้เล่นคิดมั่ง เมื่อวานเล่นใช้อักละ โอ้ย ปาระเบิดฮะ เหรอ <laughs> ระเบิดมันก็มีให้ปานะครับผม ฝั่งเราใครด่าฝั่งมันไม่น่า เราจะไม่ด่าเขานะให้เขาพูดไปนะ เขาพูดไปนะ เขาจะด่าอะไรก็ด่าไปนะ โอ้ยตายกันเรียบ อ๋อ ฝั่งนี้หนึ่งตัว ว้าวว้าวยิงไม่โดนนะ โอเคครับสองหัวติดครับ โอ้หลังมาโอเคดีมาก โอเคครับผมได้หัวนะครับ โอเคมาแล้วฝั่งนี้โอเค โอ้ยอีกตัวนึง เอาโดดลงไปแล้ว โอ้ระเบิด โอ้ยสองด้าน
ให้หนูนะ
ครับ มันก็ปานะฝั่งมันนะ ฝั่งมันก็ปาระเบิดมาด่าฝั่งเราอีก มันอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะ โอ้ย
ใส่ถังแก๊สให้เลย
ตอนนี้สถิติก็ใช้ได้นะนี่
แอปเปิ้ลสวยไหม
มาแบบ ลื่นๆวันนี้ลื่นๆ <laughs> โอเคหมอครับ มันบอกว่ามันไม่ให้ปาระเบิดมันปาไข่หมออะไรนะฮะ นะ ยิงหัวมัน โอ้ยลูกสูงหมดโอเค
ผมนี้มันมีเกมบอก
หัวไปแล้วนะ โอ้ชนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ